บ้านผู้ใดเห็ดออกนะครับยกมือเลยครับพี่น้องจ๋า โอ้ นะครับเป็นอาหารประจำฤดูกาลครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณนะครับ บอกบอกเป็นอย่างไรครับปวดเข่านะ เอางี้ดีกว่า จริงๆว่าจะข้ามไปเพลงเร็วแหละ แต่ยังไงก็ถ่ายรูปแล้วแหละ ช้าๆสักเพลงแบบออกสตริงสตริงหน่อยดีกว่าไหม ไม่นานกว่าที่เคยสักหน่อยไหม ไหนคนไหนโสดยกมือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคนคนไม่โสดยกมือ คนโสดยกมือ ห้ามมาลงนะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน โสดอีหลีบอกครับ อีหลีติ แม่แล้วผัวมามาเนาะ เรามาลองเพลงนี้ดีกว่า
โสดอีหลีผัวบ่มา
มอบให้คนโสดครับนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับเพียงการตรงนี้สวัสดีทุกท่านเลยนะ อ่าเอางี้เนี่ยนะครับเอานั่งตรงนี้คุยไปด้วยดีกว่าเอานั่งขออนุญาตนะฮะ อ่ายังไงก็ถ่ายรูปกันแล้วแหละเอานั่งตรงนี้ไปเลยแล้วกัน โอเคครับ อ่า อ่า ขอเสียงสาวๆเลยหน่อยครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่เรามีโอกาสได้มาเจอกัน ได้มาทักทายกัน ได้มาพบเจอกัน นะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่ข้างหน้าเหรอครับอ๋อนี่เอามาขายแล้วฮะ อันนี้เอามาขายใช่ไหม อ๋อซื้อมาอันนี้มะม่วงเหรอ มะม่วงหรือมะพร้าวครับเนี่ย ครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้หลานสาวใช่ไหมครับ ลูกสาวที่ โอ้แม่นี่ลีนาคือกันโย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับลูกขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ผู้ใดห้องเพลงไผ่ พงศธรเนี่ยนะครับยกมือเลยครับ เอางี้ดีกว่า เรามาร้องเพลงสักเพลงพร้อมกันได้ไหม ไอ้ตัววันนี้เขามีโอกาสได้พบกันครับ แต่ละวันเหนื่อยไหม เมื่อยป่ะครับ สวยบ่ ไหวอยู่ แต่กับบางคนก็มีปัญหาเรื่องการเงิน การงาน ความหัก ครอบครัว นะครับมีอยู่สองอย่างครับครูสลาบอกไว้ว่า สิ่งที่ทำให้เราต้องจากบ้านนะอันดับแรกสุดสนเลยคือความจน อย่างที่สองนี่คือเรื่องความเจ็บความไข้ยังบ่สบาย